มาโอเคคลิปถือดาบก็หลังจากที่ผมได้บอกกับทุกๆคนไว้ใช่ป่ะว่าไอเขาเรียกว่าถ้าผมได้เล่น ไอ ดี รองเนี่ยมันจะเล่นกว่าไอมันจะเล่นดีกว่า ไอ ดี หลักใช่ป่ะเดี๋ยวก็ให้ทุกคนได้ไปดูกันเลยนะผมอันนี้ก็เป็น ไอ ดี หลักอันดับที่สองของคลิปถือเอ้ยอันดับหนึ่งใช่ป่ะไอ ไอ ดี หลักคือตัวคลิปถือดาบอันนี้ก็เป็น ไอ ดี รองอันดับที่หนึ่งของคลิปถือดาบเนาะตัว Facebook เรียวมาเบสเซิร์ฟเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปดูกันเลยว่าผมจะเล่นยังไงนะผมตอนผมเล่นใน stream นี่คือโอ้โหโคตรแบกโคตรอร่อยมากๆเลยนะผมสำหรับเรียวมาตอนนี้สกอร์ของเขาก็เล่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม เกม win rate เจ็ดสิบห้าจุดสอง นะครับผมเคยติดเม็ดส้มแล้วตอนเดือนน่าจะเดือนแปดประมาณนั้นนะผมป่ะไปดูกันเลยว่าการที่คลิปถือดาบเล่น ไอ ดี รองจะเล่นดีกว่า ไอ ดี หลักหรือเปล่า ห้าสิบ ดาวเป๊ะเลยป่ะไปดู let's go ไอ ดี รองของผมทุก ไอ ดี เอาไว้เล่นใน stream แทน ไอ ดี หลักนะครับผมมาเล่นซูโกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม อาร์ วี บนเว็บได้เร็วสุดๆเพียงแค่ใช้เลข Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรูใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า สองแสน คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม อะแฮมคนดูก่อนเข้าสู่เนื้อหาคลิปใครยังไม่กรอกโค้ดท่าวะแมวอุ้ยอาวีอีสุดปั่นอย่าลืมกรอกกันนะครับ ฟรีๆเท่ๆปั่นๆเอาไปเลยนี่คือของนักดาบที่เพิ่งสมัคร อาร์ โอ วี ใหม่ นี่คือของนักดาบที่เพิ่งกลับมาเล่น อาร์ วี บ้านเฮา และนี่คือของนักดาบที่ยังเล่นอยู่ กรอกตรงหน้ากิจกรรมมาที่ปฏิทินและกรอกรูปที่พี่ลุยเจียได้เลยหายะคือชินาไซโย มาโอเคเข้าสู่เกมกันแล้วนะครับผมสำหรับตัว ไอ ดี Facebook เรียวมาเบสเซิร์ฟ ไอ ดี ที่คลิปถือดาบเอาไว้เล่นใน stream เป็นอันดับสองเอ้ยอันไม่ใช่อันดับสองดิอันนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับผมเนาะมันเป็น ไอ ดี แรกที่ผมเอาขึ้นสู่แล้วก็อันดับสองก็เป็น ไอ ดี น่าจะ ตัวมาเทียนป่ะตัวนี้นะผมคลิปถือดาบก็เอามาเล่นใน stream แล้วก็ซูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมคลิปถือดาบให้ลูกเพจยืมมาเล่นนะประมาณนี้ละกันป่ะโอเคก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านก่อนด้วยนะเดี๋ยวสู่คลิปถือดาบ channel นะครับผมเออมาดูกันเลยกับตัวรองที่คลิปถือดาบมั่นใจนะครับผมว่ามัน คือเขาเรียกว่าเล่น ไอ ดี รองเหมือน damage มันแรงกว่า ไอ ดี หลักอะจริง win win rate ก็เยอะอย่างเงี้ยสกอร์ก็สวยอู้หูอะไรก็ดีไปหมดเพราะว่าผมเล่นแต่เรียวมาอยู่แล้วอะแต่มันไม่ได้ วี ไอ พี สิบนะ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้น่าจะเป็น วี แปด นะครับผมแต่ก็เออประมาณนั้นแหละ <laughs> ผมก็เล่นแต่เรียวมะตัวเดียวไม่ได้เล่น skin อื่นไหนเลยนะครับผมแต่ก็ ไอ ดี Facebook เรียวมะเบสเซิร์ฟก็เป็น ไอ ดี ที่อยู่กับผมตั้งแต่ตอนผมอยู่ม ห้า ประมาณนั้นผมก็สมัคร ไอ ดี ใหม่มาเนาะตอนนั้นเหมือนว่าจะเบื่อ ไอ ดี หลักของตัวเองอ่ะเออใช่ ไอ ดี รองของตัวเองอันทุกคนยังรู้จักป้าตัวโกนมีกันนุยนั่นน่ะไอตัวนั้นแหละนะครับผมอันนั้นเป็น ไอ ดี หลักที่เชื่อมต่อเฟซของผม ไอ ดี แรกที่ผมสมัคร อาร์ โอ วี เลยนะผมเอ้ยแต่ก่อนอื่นผมใส่โบ๊ทฝั่งข้ามก่อนไอ้สวยครับได้ first blood มาละป้าประมาณนี้ละกันนะผมเดี๋ยวก็ให้ทุกคนได้ดูเนาะว่า ไอ ดี หลักของคลิปถือดาบเอ้ย ไอ ดี รองสิ ไอ ดี รองของคลิปถือดาบจะมีทั้งหมดกี่ ไอ ดี นะครับผมเนาะโอเคฝั่งข้ามเจ็บๆกันไปนะจะมีกี่ ไอ ดี น่าจะมีประมาณ สี่ห้า ไอ ดี ป่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูให้หมดทุก ไอ ดี เลยนะผมว่า ไอ ดี ไหนมันจะมี ไอ ดี แพ้มั่งตุ่มโบ๊ะโอ้แต่ผมโดนอ๋อโอ้ยอืมโอเคตะกี้ผมโดนปัดออกนะอีกี้นี่ปัดออกถูกคนนะเนี่ยถ้าอีกี้มันปัดสมมติว่าปัดกบออกหรือว่าปัดปู่อีกนิดออกเนี่ยคือ ยังไงก็โดนยิกยิกตายนะครับผมอุ๊ยรวบสวยนะครับผมก็น่ะชาลอตล่วงไปแล้วเหลือแค่เอลันดอร์เพียงตัวเดียวเล่นยังไงต่อเหมือนว่าจะจนมุมแล้วนะผมซอยไปเรื่อยๆเลยโอเคเพื่อนเราเล่นยีน่ากันได้ดีมากเลยนะครับรวบสวยมากโป้งแซะแม้โจเรียบร้อยได้สลิมมาเหลือแค่แก๊กเพียงตัวเดียวเล่นไงต่อกูจะกันบ้านต่อหรือเปล่าแต่ก็ถอยกันก่อนแม่เราลินเวดเอ้ยลินเวดแล้วล่ะทุยอินเวดบูของเอรันดอร์ต่อเลยนะครับผมโอ้โหรวบสองสยองกึ่มกันแล้วแทงสองสยองกึ่มแล้วก็หนึ่งดึบไม่พอสองดึบเลยเนี่ยแหละ ไอดีไอดีรองของตัวเองอุ้ยโหดจัดไอดีรองตัวเองโหดจัดไอ้น่า สเต็ปเกิดว่าสเต็ปไอดีรอง Facebook Real Ma Best Serve <laughs> ไอดีหลักอันนี้นั่งร้องไห้แล้วนะถ้าไอดีหลักมาดูเนี่ยโอ้โหคลิปถือดาบอันนี้ โอ้โหทิ้งไอดีหลักของตัวเองมาอยู่กับ Facebook เลยมาเบสเซิร์ฟเลยเหรอ <laughs> ประมาณนั้นนะเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันนะครับผมให้ทุกคนดูมันๆกันเอาประมาณนั้นอันนี้ก็อยู่ในระดับสู่ต้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ดาวนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี ถ้าทุกคนอ้างอ้างอิงนะถ้าทุกคนดูจากเกมที่แล้วมันประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ดาวก็รูปเกมประมาณนั้นแต่อันนี้มันเป็นสู่ต้นๆเลยเนาะประมาณหกสิบดาวก็ให้ดูเป็นแนวทางละกันนะครับผมว่าเรียวมะตอนเวลาเดินเกมอ่ะมันเดินเกมยังไงเนาะเพราะปกติเวลาตอนผมไลฟ์ไปแล้วก็เล่นไปใช่ปะผมคอยเอาแต่อ่านเม้นต์คนดูบ้างคอยโฟกัสอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสเกมเนาะแต่การอัดคลิปอันนี้ผมโฟกัสเกมได้แต่ก็อาจจะเสียสมาธินิดนึงตรงที่ผมนั่งคุยกับคนดูเนี่ยแหละประมาณนั้นละกันนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าแก๊กอยู่ไหนนะ ก็ เชียร์อะไรได้ก็เชียร์ครับกระต่ายนี่คือแบบห้าวมากเลยว่ะผมไม่รู้นะว่ามันคิดอะไรอยู่อ๋อมันมีแก๊กในพุ่มมันมีแก๊กในพุ่มก็โดนดูดสองเลย <laughs> อุ้ย ออริจิน คนนี้เขาเล่นเหลืองๆนะแต่ทำไมเกมนี้เขาเล่นโหดจังวะเอาโดนัทเอรันดอร์ <laughs> แทงมั่วป่ะไม่เป็นไรเอรันดอร์จะโดนต่อหรือไม่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อล้อต่อเถียงกับผมแล้วเอรันดอร์เอ้ยอิกกี้ช่วยเพื่อนหน่อยอิกกี้รักเพื่อนโดนนะอิกกี้รักเพื่อนโดนนะอิกกี้รักเพื่อนโดนนะป้อง เรียบร้อยเรียบเรียบ เรียบร้อยยังไงอธิบายด้วยมันกดแข่งมาแล้วพันนิดไปแล้วก็ไม่น่ารอดแล้วแก๊กรอดึงหรือเปล่าดึงวืดไปหนึ่งที <laughs> ว่าได้บูของเอรันดอร์อีกรอบแล้วตอนนี้มันไม่ได้เล่นกันเลยนะเพื่อนเราเล่นกันได้ดีมากๆเลยฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นอูชาลอตเคลียร์กลางพยายามช่วยเพื่อนนะฟิกเกอร์หนีไปแล้วโอ้โหเลือดเหลือนิดนึงก็หนึ่งดึบสองดึบแทงเสยอ่าเรียบร้อยโยน <laughs> ไปไม่เป็นไรทุกคนก็โยนโยนโยนกันนิดนึงตะกี้ผมหิวชาลอตนะครับผมมันมันเลือด low อยู่ตัวเดียวในป้อมแต่อยู่ดีผมกระโดดสองดึบไปทั้งเอรันดอร์ทั้งแก๊กมากันหมดเลยแต่ผมต้องเคลียร์บนนะเอรันดอร์น่าจะตีบนอยู่แต่ถ้าเอรันดอร์มั่นใจที่จะตีบนก็ระวังตัวเอาไว้ละกันนะครับผมป่ะโอเคจัดการเสร็จปุ๊บก็เคลียร์ creep ให้ได้เออไม่ใช่เขาเรียกว่าตี เอ่อพวกคีป่าให้ได้ stack เยอะๆกันเลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะเอา blue เราเคลียร์บนก่อนนะชาลอตมันเคลียร์ละ โอเคชาลอตมันจะต่อหรือไม่สลัชชิงบันโตปะหมดละเลนบนยีนาจะปิดมันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมต้องการที่จะต้องเอา blue ก่อนนะครับผม ถ้าเรามี blue เนี่ยแล้ว cooldown เราถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับผม cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถเบิ้ล skill สองได้สองทีเลยนะครับผมเนี่ย แล้วมันก็จะเบิ้ล skill สองได้อีกรอบเนาะเป็นการ burst damage ฝั่งตรงข้ามในช่วงต้นเกมได้อย่างดูดีและยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมตัวอย่างอย่างเช่นเอรันดอร์เลยนะครับผมก็แจ๊ะโม แล้วก็ถ้ามันโดนสี่ฮิตคือเราเบิ้ล skill สองได้อีกรอบเลยนะแต่ก็ตะกี้เอรันดอร์มัน skill ulti หนีครับไม่เป็นไรถือว่าเอรันดอร์มันเสีย timing การฟาร์มไปละ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆก่อน stack ฟาร์มผมยังยี่สิบสี่ stack เลยนะ <laughs> ยี่สิบห้าปุ๊บก็เป็นยี่สิบหกน่าจะมีแค่ยี่สิบเจ็ดป่ะเพื่อนเราบวกกันแล้วว่าผมตามเพื่อนไม่ทันนะผมขอฟาร์มแป๊บนึงออริจินแป๊บนึงแป๊บนึงออริจินอย่าอย่ารีบออริจินเอ้ยเรารีบหน่อยก็ได้นะเราจะใส่โบ๊ทกันเลยไหมแต่ผมกลัวแก๊กกระดิ่งหนึ่งดึบแล้วก็ส่องดึบตุ่มโบ๊ะโอ้ยสวยรวบอย่างสวยเลยออริจิน <laughs> อ้าวแต่เหมือนว่าสลิมจะโดน ยีนาของเราไปแล้วดอพยายามที่จะพิวนั่นน่ะพิวแล้วยังไงต่อพิวแล้วยังไงต่อเอลลันดอร์อ้าวผมนึกว่ามันเออเออชาลอตชาลอต มาโอเคคลิปถือดาบอันนี้ไม่ใช่คลิปถือดาบนะจะเป็นคลิปโยนดาบ <laughs> ขออภัยทุกคนด้วยตะกี้ ผมน่าจะลงดาบเอรันดอร์ไปอ่ะแต่ผมคิดว่าเพื่อนเราจะจัดการเอรันดอร์ได้ไงแต่เอรันดอร์มันไม่ตายนะผมผมเสียเลือดกับเอรันดอร์จำนวนมากแล้วชาลอตก็มาปิดเลยประมาณนั้นการที่เราจะเล่นเรียวมาให้ได้ดีที่สุดเนี่ยคือการคำนวณ damage ให้ได้ดีที่สุดนะครับผมเนาะตะกี้ผมคำนวณ damage พลาดไป ไม่ไม่ใช่นิดหน่อยอ่ะเยอะเลยนะผมผมคิดว่าการปาด passive ของผมกับเอรันดอร์ตะเกียมันต้องตุยนะแล้วคือสรุปมันไม่ตุยเยี่ยมจริงๆเลยคลิปถือดาบก็ประมาณนั้นแหละอย่าติดประมาทละกันนะครับผมโอ้โหเพื่อนเราบวกเลนล่างกันมันเลยคลิปถือดาบอ่าตีบนให้ก็ได้นะครับผมเลนกลางก็มีฝั่งตรงข้ามมันมันต้องดันทุลังกลับบ้านแล้วอ่ะไม่คนนึงก็สองคนละอ้าวอ้าว อ่ะผมผมผมไม่ได้ดู fight เลยอ่ะแต่เกี้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ้ย เอ้ย <laughs> ฮะจบแล้วเหรออ่า อ่าคลิปคลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่าอ่ะคนดู <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการที่เราเล่นตัว Facebook เรียวมาเบสเซิร์ฟนะผมทุกคนได้เห็นหรือเปล่าว่าการเวลาที่เราเดินเกมอย่างเงี้ย มันดูแบบ smooth ขึ้นมันดูเรียวมา damage แรงขึ้นมันดูแบบถ้าเราโยนเกมไปเกมมันก็ไม่เสียหายอย่างเงี้ยแต่คือผมไม่สนับสนุนการโยนเกมนะอันนี้เป็นการกดห้ามากับทีมงานคีบถือดาบนะทุกคนสามารถแก้เกมกันได้นะครับผมนอกแต่การโยนเกมผมตะกี้คือแบบ อย่างชิวเนี่ยคะแนนผมอันดับหนึ่งด้วยอ่ะนี่ ไอ ดี ล็อก เอ็ม วี พี โดยเลียวมาซึซึซีซึบะเมโนคริงป่ะ จี จี ครับผมก็จบละสำหรับเกมนี้ก็เดี๋ยวก็จะให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะผมว่า ไอ ดี รองของคีบถือดาบที่เอาไว้เล่นใน stream จะมีกี่ ไอ ดี นะครับผมป้าโอเค damage ผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมได้ เอ็ม วี พี อ่ะโคตรโหด <laughs> โอเคคลิปนี้ก็อนุญาต <coughs> จบไว้เพียงเท่านี้นะผมคลิปหน้าจะเป็นไงก็ฝากกดติดตามคลิปถือดาบกันด้วยนะครับผมป่ะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่ละสวัสดีบ๊ายบาย จุ๊อย่าลืมเติมโค้ด เค โอ แอล ด้วยนะครับผมมันจะเป็นคลิปอยู่ท้ายคลิปแหละ อ่ะคนดูก่อนจะจบคลิปนะครับใครยังไม่กรอกโค้ดท่าวาร์ปแมวอุยอาอีอีสุดปั่นอย่าลืมกรอกกันนะครับผมฟรีๆกวนๆปั่นๆเอาไปเลยนี่คือของนักดาบที่เพิ่งสมัครใหม่ อาร์ โอ วี นี่คือของนักดาบที่เพิ่งกลับมาเล่น และนี่คือของนักดาบที่กำลังเล่น อาร์ โอ วี อยู่ กรอกตรงหน้ากิจกรรมมาที่ปฏิทินและกรอกที่พี่ลู่พี่ลุยเจียได้เลย อย่าลืมเอาโค้ดนี้ไปแบ่งเพื่อนๆกันด้วยล่ะนะ <laughs> ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผมโดโมโยมินนา